รถไถนาเดินตาม kubota เครื่องยนต์ดีเซล เจ็ดจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้นะเป็นสตาร์ทกุญแจ แล้วก็มีควงสตาร์ทได้ด้วยสองระบบนะครับ ท่านใดสนใจโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe ฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวลองพรวนดูนะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ทกุญแจนะเนี่ย มีกุญแจ มีเกียร์ เกียร์เดินหน้า มีเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์นะครับ ถอยหลังสี่เกียร์นะ ตัวนี้ระบบปั่นพรวน low high นะ เกียร์อยู่นี่นะฮะ ขึ้นลง ตัวนี้ยังมี low high ของเต่ากระต่ายด้วยนะครับ นะ ตัวนี้ระบบคลัตช์ใช่ไหมปั่นพรวน ตัวนั้นปั่นพรวน อ่ะ เข้าเกียร์หนึ่งพอ เจ็ดจุดห้าแรงนะ
เราก็ต้องเข้าเกียร์ไม่ได้ทั้งปั่นป่วนเฉย
เข้าได้เข้าได้ low เอาอันนี้เข้าเกียร์หนึ่งไป เอออ่ะ ตัวนี้ใส่ low เข้าไป เออเอาลงเอาลงไปเลย เพราะว่ายังไม่ลงคลัตช์มันไม่หมุน เอาคลัตช์ลง อ่า เออ นี่นะ ค่อยๆไม่ต้องกดแรงแล้ว เพราะดินแข็งนะ โชว์ระบบนะครับ อ่านี่นะ นะครับ ตัวนี้หลุดอ่ะ เอาออกไว้ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้ ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ระบบใช้งานได้ดีนะ โอเค อ่ะ เอากดตัวพวนเลย นะ ตัวนี้ไฮใช่ไหม เอาลองกระดกลงไป กดเกียร์ว่าง เอายกไว้ไม่ต้องถึงพื้น อ่ะ เอาลงตัวนั้น เออ เราก็โชว์ นี่ นี่ไฮนะ โชว์ให้ดูนะครับ นะ ตัวพวน ไปถอยหลัง ถอยหลังเลย อ่า โอเค อ่า เอาเลย ระบบใช้งานได้หมดนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้หมดเลย อ่า อ่ะ กำข้างเดียวกำเลี้ยวข้างเดียวอ่า ไปโน่นเลย เดินหน้าไป อ่าเนี่ย ลงมาเนี่ย เอาหกก็พอไปไปเลย
เอาหกเบาๆหน่อยยึด
ได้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 ไม่วิ่งเร็ว
ยึดไม่อยู่
เอาไม่อยู่ใช่ไหมเอาเอาไปเลยเอาเลย
เร่งไม่ได้ยืดเอาไม่อยู่
เร่งเลยไปเร็วเลยนะเนี่ย
ไปเร็วคน
โอเคนะครับ